สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักของเรานะคะ วันนี้ก็เอาน้องเดินออกเที่ยว ดอกเที่ยวออกกำลังกายนะคะแม่คะ ดูนะคะ วันนี้ แม่ดอกรักก็ขมับย้อยด้วยนะคะนี่ ไหลแล้วนะคะ มามากลับบ้านลูก เยอะเยอะเยอะ ช่วงนี้น้องก็ขี้เกียจเดินนะคะ เดินช้ามากเลยนะคะเนี่ย เดินออกกำลังกายนะคะ ขยับแข้งขยับขา ให้น้องก็จะได้ไปอาบน้ำอาบท่านะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ ให้น้องอาบน้ำ พักผ่อนนะคะ กินอาหารนะคะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าน้องก็กินนะคะ กินดินไปแล้วนะคะ ดูอาการแม่ดอกรักนะคะว่า จะได้ถ่ายท้องไหมวันนี้นะคะ เพราะว่าน้องก็กินดินเยอะเลยนะคะ ตอนเช้านะคะ ขมับก็ย้อยนะคะ ไหลน้ำมันไหลออกแล้วนะคะ ทั้งสองขมับเลยนะคะนี่ ดูเขาสวัสดีแม่ๆนะคะ กลับบ้านกันนะคะ กลับบ้านไปอาบน้ำลูก เดินออกกำลังกายนะคะ อาบน้ำให้เย็นๆสบายนะคะ น้องก็ เดินนะตอนนี้ก็เดินช้านะคะ ไม่ค่อยอยากเดินนะคะ <coughs> นี่อาการคุณแม่ก็ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะ หนาวหนาวร้อนร้อนๆมาตั้งแต่วันที่สี่นะคะนี่ ร่างกายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ดูน้องก็เดิน ช้ามากเลยนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ กินหญ้ามาเรื่อยๆนะคะหญ้าจากคุณแม่รัตดาวันนะคะ ที่ได้สั่งส่งมาให้แม่ดอกรักนะคะนี่ ไปลูกกลับบ้านเร็ว ก็ดูอาการแม่ดอกรักไปนะคะเพราะว่าถ้าน้องถ่าย น้องจะเป็นช้างที่ตัวแข็งขาแข็งนะคะ นานๆน้องจะเป็นทีนะคะ ไม่ได้เป็นบ่อยนะคะ หลายปีนะคะเป็นครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย แต่วันนี้น้องก็กินดินไปแล้วเยอะเลยนะคะตอนเช้านะคะ มาลูกมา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  แวะเข้าบ้านก่อนนะคะดูนะคะ เดินก็ขาก็จะ ดูนะคะ ก็แข็งแข็งนิดหนึ่งนะคะเนี่ยกลับมาบ้านแล้วไม่ ไปลูกไป ถึงบ้านแล้วเดินปลิ้วเลยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยสดชื่นนะคะแม่ดอกรักนะคะ ดูตานะคะลีลีนะคะ กระมับก็ไหล น้ำมันนะคะ ไหลออกนะคะนี่ ยาวเลยนะคะ น้องอาบน้ำก่อนนะคะแม่ขาอาบน้ำให้เย็นๆก่อนนะคะ ให้สดชื่นก่อนนะคะแล้วก็เอา ข้าวหลักข้าวร่มนะคะ <coughs> โอ้ย วันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะคันคอมากเลย ต้องหัน เพราะว่าน้องก็กินเปลือก ไม้นะคะเอา ไปกินน้ำป่า ให้น้องไปกินอยู่ที่ป่านะคะน้องก็ได้กินเปลือกไม้นะคะ เอาต้นไม้มาให้ กินด้วยลุง เอามาให้แม่ดอกรักลองกินดูก่อนนะ เราก็ได้ไปตัดนะคะตัดต้นไม้นะคะสมุนไพรนะคะ เอามาให้แม่ดอกรัก เปลี่ยนอาหารนะคะกินต้นไม้บ้างนะคะ เอางาใหม่มาให้สร้างกินในจังงา อาบน้ำให้คุณแม่นะคะ คุณแม่ดอกรักของเรานะคะ ให้น้องเย็นเย็นนะคะ แล้วก็ กิน ต้นไม้สมุนไพรนะคะ เป็นยาสมุนไพรเหมือนกันนะคะนี่ นานๆเราก็จะหามาให้น้องกินนะคะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน กิน ช้างเราต้องให้กินต้นไม้บ้างนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นสมุนไพรนะคะ จะได้แข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูเขาก็ยืนนะคะ ยืนนิ่งเลยนะคะ ให้อาบน้ำให้เย็นๆเลยนะคะเนี่ย ยืนให้อาบน้ำให้สบายเลยนะคะ แม่ดอก คุณแม่นะคะ คุณแม่ดอกรักของเรานะ วันนี้อากาศก็ ร้อนแล้วก็ขมับก็ย้อยไหลนะคะ ตกมันแล้วแม่ดอกรักวันนี้ บีบอย่าให้มันแตก ดูเขาเย็นนะคะ เขาเย็นเขา กระพืบพืบหูเลยนะคะนี่ พืบหูเขาเย็นเขาสบายนะคะ มีคนอาบน้ำให้เย็นๆนะคะ ทั้ง ยืนกินนะคะ แล้วก็ พืบหูด้วยเย็นสบายเลยอาบน้ำ อาบน้ำให้ทุกวันนะคะ อย่างน้อยนะคะ วันละครั้งหรือสองครั้งนะคะเนี่ย ให้แม่ดอกรักนะคะ ได้ ให้เนื้อตัวเขานะคะ ได้ เพราะว่าเขาก็ท้องใหญ่มากเลยนะคะ จะได้ไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็ให้สบายเนื้อสบายตัวนะคะ ขัดสีชวีวันให้ถูนะคะ ถูเอาดินเอาโคลนออกจากเนื้อจากตัวนะคะ เวลาเขาได้นอนตอนกลางคืนจะได้นอนสบายนะคะ จะไม่ค่อยคันเนื้อคันตัวนะคะเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ ช่องพลาย ทองคูณนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักของเรานะคะ น้องก็ได้ย่างเข้าเดือนที่สิบห้าแล้วนะคะนี่ สวัสดีจ้า